คลิปนี้พบกับคอนเทนต์ Best of True Wireless หูฟัง True Wireless ที่ดีที่สุดในแต่ละสายสำหรับปี 2024 ที่ mercular เนี่ยคัดมาให้แล้วจาก100กว่าตัวในตลาด มีทั้งตัวที่ไมค์ดีที่สุด เสียงดีที่สุด รวมถึงหูฟังคุ้มค่าที่สุดในปีนี้ครับ เรารวมมาให้ในคลิปเดียวเลย ตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงราคาหลักหมื่นเลยครับ ซึ่งยังไงก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ และจะมีรุ่นไหนบ้างไปชมกันเลยครับ ดีไซน์สวยที่สุด Bose Ultra Open Earbuds เริ่มต้นกันที่ Best of Design กับรุ่นที่เรียกได้ว่าดีไซน์ออกมาไม่เหมือนใครจริงๆ เป็นนวัตกรรมใหม่ในเรื่องการสวมใส่แบบ Open Ear ที่สวยสะดุดตาและก็ดูแฟชั่นมากๆ และยังเป็นรุ่นที่ไป collab กับแบรนด์แฟชั่นอย่าง Kith อีกด้วยครับ โดยตัวหูฟัง Bose Ultra Open Earbuds ตัวนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนเลย ก็คือส่วนที่เป็นก้านลำโพง อันนี้จะทำหน้าที่ขับเสียง และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นปุ่มกดแล้วก็ตัวไว้ยึดกับใบหูของเรา ซึ่งหูฟังอาจจะแปลกๆ แล้วก็วิธีการสวมใส่อาจจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับ ซึ่งวิธีการใส่เนี่ยเริ่มจากจับส่วนของท่อลำโพงให้ยิงเข้ากับรูหูเราก่อน โดยเลือกมุมที่เรารู้สึกว่าได้ยินเสียงดัง แล้วก็ได้ยินรายละเอียดของเพลงได้ดีที่สุดนะครับ จากนั้นก็เอาตัวหนีบหนีบเข้ากับปลายใบหูได้เลยครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับการใส่ตุ้มหูแบบห่วงหนีบเลย ซึ่งนอกจากจะสวยงามแล้ว ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเสียงที่ดีและก็ฟังสบายมากๆ รวมถึงให้ฟีเจอร์เด่นๆ อย่าง Bose Immersive Audio ที่ให้เสียงที่ดื่มด่ำสมจริงกับเทคโนโลยี Open Audio ที่จะทำให้เราได้ยินเสียงจากรอบๆ ไปพร้อมกันขณะฟังเพลงอีกด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับ ใครที่มี Smart Soundbar ของ Bose ที่บ้านเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อร่วมกับ Bose Smart Soundbar แล้วก็ใช้งานพร้อมกับหูฟังเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ เวลาดูหนังก็จะได้ยินมิติตื้นมิติลึกได้ดีขึ้นครับ ก็ถือว่าล้ำมาก ๆ ทั้งดีไซน์และก็เทคโนโลยีของเขา ส่วนราคาเจ้า Bose Ultra Open Earbuds ตัวนี้เปิดตัวมาที่ราคา 11,490 บาทครับ ออกกำลังกายดีที่สุด Shokz OpenRun Pro 2 สำหรับสายออกกำลังกายยังไงก็ต้องตัวนี้เลยครับ กับ Shokz OpenRun Pro 2 หูฟังคู่ใจสายวิ่ง outdoor ด้วยความที่ตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Open Ear ให้เราได้ยินเสียงเพลงแบบไม่ต้องใส่หูฟังเข้าไปในหู เป็น character ของ Bone Conduction เลยนะครับ ซึ่งแบรนด์ Shokz เนี่ยจัดว่าเป็นอันดับหนึ่งของหูฟังประเภทนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเขาพัฒนามามากกว่า 10 ปี ตั้งแต่ปี 2012 เลยครับ ก็ปรับปรุง Bone Conduction ให้เสียงดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตัวใหม่นี้ก็จะเป็น Bone Conduction Gen ที่ 10 แล้วด้วยนะครับ และในด้านของสเปคเสียงเนี่ยก็ให้ driver มาถึง 2 ตัว ตัวหนึ่งขับเบสอีกตัวเน้นรายละเอียดเสียงกลางและเสียงสูง มาพร้อมกับเทคโนโลยี Dual Pitch ที่จะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนของ driver ด้วยครับ ส่วนการสวมใส่ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ออกแบบมาสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆโดยเฉพาะ เล่นท่าแปลกๆก็ยังใช้ได้ครับ ซึ่งเขาจะมี ear hook ด้านหลังช่วยยึดให้หูฟังกระชับมากขึ้น ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าอยากได้ขนาดแบบ standard หรือไซส์แบบมินินะครับ นอกจากนั้นทางแบรนด์ยังได้collab กับเอเลียดคลิปโชเก้นักวิ่งมาราธอนเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัย มาเป็น brand ambassador ของ Shokz ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังการันตีความเป็นหูฟังวิ่งที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ส่วนราคาก็กำลังดีครับอยู่ที่ 6,690 บาทครับ คุยโทรศัพท์ดีที่สุด Apple AirPods 4 สำหรับหูฟังที่ใครจะมาเน้นคุยงานคุยโทรศัพท์แน่นอนว่าหนีไม่พ้น AirPods แน่นอนครับ ซึ่งณวันนี้ก็ยังไม่มีใครล้มเขาได้ในหมวดนี้จริงๆ เพราะว่าหูฟัง True Wireless เนี่ยค่อนข้างท้าทายในเรื่องการออกแบบไมโครโฟนนะครับ เพราะตัวไมค์กับปากเราเนี่ยจะค่อนข้างห่างกันพอสมควร แต่สำหรับคนที่ใช้ AirPods เนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเสียงเบา หรือเสียงขาดเหมือนกับตัวอื่นในตลาดเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกมากกว่าจะเน้นเรื่องเสียง โดยเขาจะมีไมโครโฟนคู่แบบ Beamforming ทำงานร่วมกับชิป H2 ที่จะช่วยปรับปรุงคุณภาพการคุยโทรศัพท์ของเราให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนั้น AirPods ยังเป็นหูฟังที่แคร์สุขภาพหูของเรามากๆ มีโหมด Hearing Protection จะช่วยป้องกันเสียงจากภายนอกได้ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าใช้ AirPods Pro นะครับ ก็จะเป็นหูฟัง True Wireless รุ่นแรกในโลกที่สามารถใช้งานเป็นเครื่องช่วยฟังได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ผ่านการรับรองจาก FDA หรือว่าอย.ของอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องการใช้งานของ AirPods ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ การใช้งานสะดวกมากๆ ยิ่งถ้าใช้กับ iPhone ก็จะใช้งานได้แบบ seamless หรือไร้รอยต่อเลยครับ ดีทุกรุ่นครับ ตั้งแต่ AirPods 4 เนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,990 และใครที่อยากได้ AirPods Pro ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,990 บาทครับ เล่นเกมดีที่สุด steelseries arctis gamebuds ต่อกันกับอีกหนึ่งหมวดยอดฮิตนะครับสำหรับหูฟัง gaming แบบ True Wireless รอบนี้พวกเราก็ยกให้แบรนด์ Gaming Gear High End No 1 อย่าง SteelSeries เขาก็ออก Gaming True Wireless รุ่นแรกเลยนะครับ ชื่อว่า Arctis Gamebuds ดูจากหน้าตาหูฟังก็เท่มากๆ มาพร้อมกับจุดเด่นอย่างการเชื่อมต่อที่เขาจะแถม dongle 2.4G มาให้ เอาไว้เชื่อมกับมือถือหรือว่าคอนโซลเนี่ยจิ้มเข้าไปได้เลยครับ ข้อดีของ dongle แบบนี้เลยก็คือจะลดพวกความหน่วงของเสียงให้ตรงกับภาพขณะเล่นเกม และคุณภาพก็จะดีกว่าการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธอีกด้วยอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ dongle นะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้ dongle ก็สามารถเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้ครับ ใช้บลูทูธเวอร์ชัน 5.3 ครับ มาดูส่วนที่เราชอบเลยก็คือตัวเคสเนี่ยสามารถเก็บได้ทั้งหูฟังและ dongle ทำให้พกพาได้สะดวกมากๆ แถมตัวเคสก็ยังรองรับการชาร์จไร้สาย และยังมีกิมมิคเท่ๆเวลาเราเปิดฝาเคสครับ มีตัวอักษร GLHF หรือว่า Good Luck Have Fun อวยพรให้เราโชคดีก่อนใช้หูฟังด้วยครับ สำหรับการใช้งานอื่นๆก็ดีมากๆ มาพร้อมกับโหมดตัดเสียงรบกวน รองรับเสียง 3 มิติแบบ Spatial Audio และเสียงรอบทิศทาง 360 องศา พร้อมแบตเตอรี่ที่เล่นเกมได้ยาวๆถึง 10 ชั่วโมงครับ ส่วนเรื่องเสียงก็ถือว่าครบมากๆ โดยรวมก็จะเน้น balance นะครับ มาครบทุกย่านแบบกลางๆ เพื่อเน้นในการปรับแต่งจากซอฟต์แวร์มากกว่านะครับ เพราะเราสามารถเลือก preset ได้มากกว่า 100 preset อันนี้ก็เลือกตามเกมที่เราเล่นได้เลย อย่างแนว FPS เนี่ยเขาก็จะมีโหมด boost พวกเสียงเท้าศัตรูมาให้ด้วย ก็อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆครับ ซึ่งเขาออกมาเนี่ยมีให้เลือกซื้อ 2 รุ่น ก็จะมีรุ่น PlayStation กับรุ่น Xbox ส่วนราคาอยู่ที่ 6,590 บาทครับ ตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุด Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds ถ้าพูดถึงระบบตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุด Bose ตัวนี้ต้องอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอนครับ ตีคู่กันมากับ Sony ในเรื่อง Active Noise Cancelling เลย แต่ปีนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าแบรนด์ Bose ทำได้ดีกว่าจริงๆครับ ซึ่งตัว Noise Cancelling ของ Bose ตัวนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยี Custom Tune เป็นการปรับระดับการตัดเสียงอัตโนมัติ และปรับให้เข้ากับเฉพาะบุคคลด้วยครับ การตัดเสียงเรียกได้ว่าเงียบสนิท แม้ว่าเสียงรอบๆจะดังมากก็ตาม เรียกได้ว่าถ้าไม่คุ้นกับ Bose นะครับใส่ครั้งแรกก็จะให้ความรู้สึกว่าเงียบจนแบบน่ากลัวเลยครับ สำหรับเทคโนโลยีอื่นๆในด้านเสียงเนี่ยเขาก็จะมี Snapdragon Sound Qualcomm aptX Adaptive รวมไปถึง Google Fast Pair ด้วย เพื่อนๆที่เป็นชาว Android ก็จะใช้งานได้สะดวกขึ้น ฟังเพลงได้คุณภาพสูงขึ้นแน่นอนกับ Bose ตัวนี้ครับ ส่วนแนวเสียง Bose เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเช่นกัน โดยความที่เบสฟังนุ่ม ฟังสบายตามสไตล์ Bose ก็ใช้งานฟังได้เพราะๆทั้งวันได้เบสที่สนุกอีกด้วยครับ ก็เป็น True Wireless ตัวท็อปของแบรนด์ Bose แล้วก็เป็นตัวท็อปของตลาดในเรื่อง Noise Cancelling ด้วยครับ ส่วนราคาก็ท็อปเช่นกันครับ อยู่ที่ 11,490 บาทครับ เบสหนักที่สุด devialet Gemini 2 เอาใจสายเบสกันบ้างกับหูฟังที่ขึ้นชื่อเรื่องเบสคุณภาพครับ ทั้งลึกทั้งแน่น แถมไม่ทิ้งรายละเอียดของเสียงสูงด้วย ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องเสียงอยู่แล้ว โดยตัวนี้มาเป็น gen ที่ 2 แล้วมาพร้อมกับ driver เคลือบไทเทเนียมขนาด 10 มิลลิเมตร ความถี่ย่านเบสเนี่ยสามารถลงได้ลึกมากๆถึง 5 เฮิรตซ์เลยครับ ส่วนย่านสูงจะได้ 20,000 เฮิรตซ์ครับ บวกกับการปรับจูนเสียงโดย Devialet ก็การันตีถึงคุณภาพเสียงได้เลยครับ เสียงโดยรวมของเขาเนี่ยจะมีความจัดจ้าน เสียงโปร่งด้วยนะครับ และที่สำคัญเสียงเบสหนักแน่นมากๆ มีแรงปะทะที่ใหญ่ ลึก และสะอาดแบบไม่ไปกวนย่านอื่นๆด้วยครับ เหมาะกับคนที่ฟังฮิปฮอปแนวแดนซ์จะมันมากๆ หรือว่าแนวป๊อปก็ฟังได้สบายๆเลยครับ นอกจากนั้นสามารถปรับ EQ ผ่านแอปของเขาได้เลย จะเลือก Preset หรือ Custom เองก็ทำได้ครับ ส่วนใครจะเอาไปใช้กับฝั่ง Android ก็จะได้เปรียบเลย เพราะว่ารองรับ Codec aptX และ Google Fast Pair อีกด้วยครับ ส่วนข้อเสียก็คือเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยให้มาแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ส่วนราคาก็ถือว่าเป็นตัวจบได้เลย เหมาะกับนักฟังเพลงจริงจังที่ชอบเบสเลยครับ คุณภาพสุดจัดทุกทางที่ราคา 16,500 บาทครับ เสียงดีที่สุด hifiman svanar Wireless และสำหรับตัวที่เสียงดีที่สุดบอกเลยว่าเลือกยากมากๆครับ เพราะว่ามีทั้ง Devialet มีทั้ง B&W ที่เสียงดีมากๆ แต่ตัวที่เรามองว่าเน้นเรื่องเสียงหลักๆเลยก็ยกให้เจ้า hifiman svanar Wireless จัดเต็มในเรื่องของสเปคเสียงระดับ Hi-Fi เพราะว่าเขาติดตั้ง DAC Amp มาให้ในตัวด้วย และ driver แบบพิเศษข้างละ 9.2 มิลลิเมตรที่เขาเรียกว่า Topology Driver เป็นการเคลือบอนุภาคนาโนบนผิวไดอะแฟรมเพื่อทำให้เสียงที่ออกจาก driver นั้นสามารถกระจายตัวได้ดีขึ้น และทำงานคู่กับชิปเซ็ต DAC ในรุ่น Himalaya R2R เป็นชิปตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน DAC แบบตั้งโต๊ะของแบรนด์ hifiman ตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับ hifiman svanar Wireless โดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งสเปคเสียงเนี่ยก็รองรับความถี่ได้ตั้งแต่ 10 เฮิรตซ์ไปจนถึง 35,000 เฮิรตซ์รองรับไฟล์เพลงสูงสุดที่ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งใครที่มีไฟล์ lossless เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน LDAC ได้เลยครับ ภาพรวมก็คือเป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการหูฟังระดับ Hi-Fi แม้ราคาอาจจะสูงไปนิดครับ แต่แลกมาด้วยกับสเปคและ DAC ตั้งโต๊ะราคาหลักแสนเนี่ยยังไงเรื่องเสียงก็คุ้มมากๆครับ โดยเจ้า hifiman svanar Wireless ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทครับ คุ้มค่าที่สุด soundcore r50i nc ปิดท้ายด้วยหูฟังที่คุ้มค่าที่สุดในปี 2024 ที่บอกเลยว่าทีมงาน mercular ยกให้เป็นสุดยอดตัวคุ้มมากๆ อย่าง soundcore r50i nc เป็นหูฟังหลักร้อยที่ให้ฟีเจอร์มาครบมากๆครับ ทั้งการตัดเสียงรบกวน ให้ driver ใหญ่ถึง 10 มิลลิเมตร แถมยังมีฟีเจอร์ Bass Up เพิ่มความแน่น และสามารถปรับ EQ ได้อีกเพียบครับ ฟังแค่นี้ก็รู้สึกคุ้มมากๆแล้วใช่ไหมครับ แต่อีกอย่างที่พิเศษเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ รุ่นนี้มีการปรับดีไซน์เพิ่มความสะดวกตรงด้านใต้เคสเนี่ย ก็เวลาเปิดฝาเนี่ยก็จะใช้เคสหูฟังเป็นที่ตั้งมือถือได้เลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบหยิบมือถือไปดูวิดีโอต่างๆ หาที่พิงที่วางโทรศัพท์ไม่สะดวกก็ใช้เคสตัวนี้ตั้งได้เลยครับ ส่วนแอปพลิเคชันที่เขาให้มาบอกเลยว่าคุ้มมากๆเช่นกัน เพราะสามารถปรับการตัดเสียงรบกวนได้แบบละเอียดถึง 5 ระดับ และมีโหมด Wind Noise Reduction ช่วยลดเสียงลมเมื่อเราเจอลมแรงๆด้วยครับ ส่วนด้านเสียงบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ชอบเบสก็คุ้มมากๆครับ เพราะราคาอยู่แค่ 799 บาทเท่านั้น เรายกให้เป็นตัวที่คุ้มที่สุดของปีนี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 8 หูฟัง True Wireless ที่สุดในแต่ละด้าน ใครเล็งตัวไหนไว้นะครับ ก็จัดได้ตามลิงก์ใต้วิดีโอได้เลย หรือใครมีรุ่นไหนแนะนำในแต่ละด้านนะครับ ก็มาแนะนำกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ และยังไงก่อนจะจากกันไป ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel mercular ของเราด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Drinking way too much now. All I hear is to let go. Don't know how.